ลูเลสครับ เซลลูเลสเนี่ยปฏิกิริยาการย่อยฟางย่อยหญ้าอะไรที่เราเกี่ยวเสร็จแล้วเนี่ย เขาชอบความร้อนประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ องศา เขาจะย่อยได้ดีมาก เราจะเห็นกระบวนการใช้เซลลูเลสในการทำเยื่อกระดาษ กระดาษกล่องกระดาษลังที่เราเห็นเนี่ยที่เราใช้กันเนี่ยมาจากการใช้ด่างต้ม แล้วเติมเอนไซม์เซลลูเลสครับ มันถึงจะยุ่ยได้ดี แล้วออกมาเป็นกระดาษรีไซเคิลให้เราได้ใช้ Double A อะไรต่างๆที่เขาทำกระดาษเขาต้องใช้ด่างคู่กับเอนไซม์ เพราะฉะนั้นฟางข้าวนี่คือเซลลูโลส เราก็ใช้เอนไซม์ชื่อเซลลูเลสครับ ในการย่อยในอุตสาหกรรมที่ผมอยู่เขาก็ใช้เพื่ออะไรเปลือกของมันสำปะหลังที่มันโม่ไม่ไม่หลุดไม่แตกเขาก็ต้องมีเซลลูเลสไปย่อยเปลือกนะครับแป้งก็ใช้อัลฟาอะไมเลสอันนี้สองตัวแล้วนะ เปลือกข้าวที่เป็นข้าวเปลือกอะกันมันเหนียวใช่ไหมหรือตอซังที่มันเหนียวเหนียวอยู่เนี่ย อันนี้คือเขาเรียกว่าลิกนินหรือเฮมิเซลลูโลสใช่ไหมครับเมื่อกี้ ผมก็ใช้เอนไซม์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าไซลาเนส ชื่ออาจจะจำยากนิดนึงเนาะแต่ไม่เป็นไรครับเล่าให้ฟังว่าวันนี้เรากำลังจะใช้หลักวิทยาศาสตร์ แล้วมันใช้ในอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ไอไซลาเนสตัวนี้มันย่อยเปลือกของข้าว หรือเปลือกของหญ้าเปลือกของข้าวดีดเนี่ย คำว่าเปลือกอ่ะมันเหนียวทำยังไงครับไซลาเนสบวกเซลลูเลสสองตัวนี้ก่อน เขาก็จะทำหน้าที่ขัดสีเมื่อเราปั่นดินในนานะครับ ขัดสี น้ำต้องมีน้ำนะครับ ถ้าหมักแห้งมันมันสัมผัสไม่ไม่โดนมันก็ไม่ย่อยนะครับ อันนั้นคือต้องใช้เวลา แต่ถ้าเมื่อโดนเมื่อไหร่เนี่ยอย่างน้อยมีเวลาให้เขาสักเจ็ดวันหรือสิบวันหรือสิบห้าวัน ให้น้ำคลุกเคล้าแล้วสัมผัสเอนไซม์สองตัวนี้ไปที่เปลือก พอมันสัมผัสปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เหมือนจุลินทรีย์ จุลินทรีย์จะต้องมีอาหาร คือคาร์บอนน้ำตาล หรือแป้งก็ได้นะครับ เพื่อจุลินทรีย์จะไปกินแป้งเปลี่ยนเป็นน้ำตาล ถ้ามีน้ำตาลทันทีเขาก็กินน้ำตาลแล้วขยายตัว ถ้าเจอความร้อนก็ตาย เจอ พี เอช ไม่ได้ก็ตาย แต่เอนไซม์ไม่ใช่ครับ เจอโครงสร้างที่มันเฉพาะเจาะจงเนี่ย ตัวไซลาเนสเจอเปลือก กับเซลลูเลสใช่ไหมครับ เขาก็จะจับที่เปลือกแล้วก็ ทำการ ย่อย ภาษาภาษาเรียกเขาเรียกย่อย มันก็จะทำให้เปลือกบางลงบางลงบางลง จนสุดท้ายมันอ่อนนุ่ม นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ในน้ำใช่ไหมครับ พอมันเจาะจนบางไอตัวเอาอัลฟาไมเลสที่ย่อยแป้งเนี่ยที่ผมพูดไปตัวแรก เขาก็จะทำหน้าที่ออสโมซิสหรือซึมเข้าไปข้างใน